การทำลายกำแพงของคนมีอีโก้ครับ ถ้าแฟนเก่าของคุณเป็นคนมีอีโก้พูดอะไรก็ไม่ฟังนะครับอธิบายอะไรมันก็ไม่ฟังจะขอโทษขอโพยขอโอกาสวิงวอนอ้อนวอนอะไรก็ตามแต่มันไม่ฟังไม่ฟังครับ <laughs> ทำไมต้องขึ้นเสียงสูงครับเพราะมันเหนื่อยที่จะต้องสนทนากับคนมีอีโก้ครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะทำไงดีครับนะให้คนมีอีโก้เนี่ยครับ กลับมาสนใจเรามากขึ้น อธิบายอย่างนี้ จริงๆแล้วเนี่ยครับคนมีอีโก้เนี่ยมีความไม่มั่นใจครับ ในตัวเองครับ เมื่อเขารู้สึกว่าตัวเองมีความไม่มั่นใจ ก็จะพยายามปกปิดครับ ความไม่มั่นใจ พอปกปิดความไม่มั่นใจจะต้องทำไงดีครับต้องทำให้ดูว่าตัวเองเนี่ย ฉลาดครับ พอ เขาต้องพยายามทำให้ตัวเองดูฉลาด ดูเก่งดูเหนือคราวนี้พอคุณไปเถียงไปบอกว่าผิด นู่นนี่นั่นต่างๆจะทำให้คนมีอีโก้จะพยายามมีกำแพงกับคุณมากขึ้นครับเพราะอะไรครับเพราะมันเขาต้องการปิดจุดอ่อนของตัวเองครับเพราะงั้นเนี่ย คนพวกนี้สุดท้ายแล้วครับมันจะมาจบตรงนี้ครับ ต้องการการยอมรับเพราะงั้นเนี่ยหมายความว่า คนมีอีโก้เนี่ยอย่างเดียวเลยที่ไม่ควรทำคือหนึ่งครับ คุณไปชี้ครับว่าเขาผิดครับ เพราะอะไรครับคนมีอีโก้ต้องการปกปิดความไม่มั่นใจ เพราะเขาต้องพยายาม act hard ในการควบคุม ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ ในสถานการณ์เขาต้องการเป็นคนชนะครับ เวลาคุณไปชี้ว่าเขาผิดเขาจะบอกว่าตัวเองถูก สองครับการตอกย้ำ ความผิดครับ คนมีอีโก้ เขาต้องการชนะต้องการคือต้องการ ปกปิดความไม่มั่นใจ พอคุณไปตอกย้ำความผิด มันจะยิ่งบอกว่าตัวเองถูกและมันจะมีกำแพงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับสามครับ พอคุณไปตอกย้ำเช่น ฉันว่าแล้วเตือนแล้วฉันบอกแล้วไอ้ต่างๆพวกนี้ครับ มันจะยิ่งทำให้คนมีอีโก้เนี่ย ตั้งกำแพงกับคุณมากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยครับกฎอันเดียวเลยถ้าคุณจะคุยกับคนมีอีโก้ เขาต้องการการยอมรับครับเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ11จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ